แจ้งข่าวดีเงินช่วยเหลือรอบใหม่มาแล้วนะคะ ใครได้รับเงินแล้วบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาเจอกับบุ๋มในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะมาตามติดโครงการประกันรายได้ ชาวสวนยางระยะที่สี่ให้นะคะสำหรับใครที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางคอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้อย่างที่บอกนะคะ มาตามติดโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่สี่นะคะ เรียกได้ว่าได้เงินล่าช้าที่สุดแล้วนะคะ ในช่วงปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นโครงการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน ของเกษตรกรชาวชาวนานะคะ แล้วก็โครงการประกันรายได้ข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ทั้งหมด ห้า ชนิดนะก็ดำเนินมาถึงใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะคะ แต่ว่าเกษตรกรชาวสวนยางนั้นยังไม่ได้รับเงินเลยนะคะ ทุกคนก็เห็นใจเกษตรกรด้วยมากๆเลยนะคะ ก็ตามติดข่าวสารมาให้อยู่นะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากกยทค่ะ เรามาดูกันนะว่านานแค่ไหนถึงจะได้ส่วนต่างยางพาราครบนะคะ ซึ่งประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่สี่นั้นนะคะ งวดที่หนึ่งก็จ่ายไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ชนิดของยางเนาะก็คือแผ่นแบบก้อนแล้วก็แบบน้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูการชดเชยกันนะคะ แบบแผ่นนะคะ เขาจะชดเชยไร่ละ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาท แบบน้ำนะคะ ชดเชยไร่ละ สองร้อยสี่สิบสี่จุดหกศูนย์ บาทค่ะ แบบก้อนนะคะ ชดเชยไร่ละ เจ็ดสิบแปด บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับงวดที่สองนะคะ จ่ายไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่เช่นกันค่ะ ชนิดของยางก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่างวดที่สองนั้นจะได้เยอะกว่างวดที่หนึ่งนั่นเองนะคะ แบบแผ่น สามร้อยห้า บาท แบบน้ำ สามร้อยสอง บาท แบบก้อน หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสี่ศูนย์ บาท ก็เป็นข้อมูลณวันที่ สี่ เมษายน หกหก นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าแต่ละพื้นที่นั้นจะโอนเงินไม่พร้อมกันนะคะข้อที่ควรรู้นะคะสำหรับชาวสวนยางที่ได้รับสิทธิ์ต้องผ่านการตรวจสอบรายชื่อ และยืนยันสิทธิ์ในชุมชนของท่านเสียก่อนนะคะ จากนั้นก็รอประมาณ สอง ศุกร์นะคะ ก็คือ สอง สัปดาห์ก็นับเป็นวันศุกร์นะคะ ทุกคนรอรับเงินโอนนะคะ งวดที่หนึ่งและงวดที่สองจะจ่ายให้แล้วเสร็จสิ้นไม่เกินเดือนกรกฎาคม หกหก นะ งวดที่สาม สี่ ห้า หก นะ จะจ่ายให้แล้วเสร็จไม่เกินเดือนกันยายน หกหก นี้นั่นเองค่ะ ทีนี้ในกรณีที่ไม่มีชื่อนะคะ หรือว่าชื่อไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาดูในกรณีที่ต้องทำการอุทธรณ์นะคะ ก็จะมีดังนี้นะ เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า แต่ไม่มีรายชื่อ ผู้เข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่นะคะสองนะคะผู้มีรายชื่อรับสิทธิ์เสียชีวิตเจ็บป่วยจำคุกอยู่ต่างประเทศอื่นๆซึ่งไม่สามารถรับสิทธิ์ได้ด้วยตนเองจำเป็นต้องให้ผู้อื่นรับสิทธิ์แทนอันนี้ก็ต้องยื่นอุทธรณ์นะคะสามค่ะข้อมูลที่ผิดประกาศในหมู่บ้านนะคะมีข้อมูลไม่ตรงไม่ครบถ้วนบ้างต้องการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมข้อมูลหรือสงสัยในเหตุผลอื่นๆติดต่อเจ้าหน้าที่การยางได้เลยนะคะทีนี้เรามาดูกรณีผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะมีรายชื่อกรรมการระดับตำบลรับรองและข้อมูลถูกต้องครบถ้วนไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะสามารถรอการรับรองจากคณะกรรมการระดับตำบลและส่งข้อมูลให้ธนาคารธกสทำการจ่ายเงินตามลำดับนั่นเองค่ะและชาวสวนยางเกษตรกรท่านใดนะคะที่ผ่านการรับรองสิทธิ์ให้ตรวจดูบัญชีธนาคารธกสของท่านเองนะคะว่าบัญชีธกสนั้นพร้อมรับเงินหรือไม่นะคะอย่างเช่นชื่อนามสกุลในบัญชีธกสเป็นชื่อนามสกุลเดียวกันกับผู้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์หรือไม่กรุณาทำบัญชีธกสให้มีการเคลื่อนไหวก็คือจะต้องไม่หมดอายุหรือว่าบัญชีจะต้องไม่โดนปิดนั่นเองนะคะภายในหนึ่งปีนั้นจะต้องมีการเอาเงินเข้าเงินออกอยู่สม่ำเสมอนะคะเพื่อไม่ให้ธนาคารนั้นปิดบัญชีของท่านหรือว่าระงับบัญชีทีนี้เรามาดูเอกสารประกอบสำหรับการยื่นอุทธรณ์หรือปรับปรุงทะเบียนนะคะหนึ่งก็คือสำเนาบัตรประชาชนค่ะสองสำเนาทะเบียนบ้านสามนะคะสำเนาโฉนดสปก.เอกสารที่ดินตัวจริงหรือว่าพร้อมสำเนานะคะหากตัวจริงติดจำนองกับทางสถาบันการเงินให้ทางผู้จำนองนั้นนะคะรับรองในสำเนาพร้อมลงวันที่นำมาใช้แทนเอกสารฉบับจริงได้เลยนะคะสี่ค่ะรูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งรูปไม่เกินหกเดือนนะคะกรณีรับสมุดประจำตัวเกษตรกรชาวสวนยางนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าจะต้องปรับปรุงขึ้นทะเบียนอะไรทุกปีให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ตรวจสอบชื่อบัญชีของธนาคารที่ท่านใช้อยู่นั่นก็คือธนาคารธกสเพื่อรับเงินนั่นเองนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการรับเงินหรือว่าไม่พลาดการเข้าร่วมโครงการนี้นั่นเองนะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปยื่นอุทธรณ์หลายๆอย่างขั้นตอนมันก็คือเหมือนเริ่มใหม่อะทุกคนนะคะก็ได้รับเงินล่าช้ากว่าเพื่อนทีนี้นะคะทุกคนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้จากลิงก์นะคะของการยางแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าจะตรวจสอบสถานะการโอนเงินเข้าบัญชีของธกสได้ที่เว็บไซต์ของธกสหรือว่าแอป A-Mobile Banking ของเขาได้เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแจ้งเตือนให้กับพี่ป้าน้าอาหลายๆคนที่กำลังรอการช่วยเหลือจากทางกยท นะคะ เป็นเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ก็เข้าสู่ระยะที่สี่แล้ว ปีนี้เรียกได้ว่าล่าช้ามากๆ เห็นใจมากๆนะคะ บุ๋มก็พยายามติดตามข่าวสารนะคะ เวลาเขามีอัปเดตอะไรบุ๋มก็นำมาบอกเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ อย่างไรก็ตามใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็จะไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ